สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน พอดีนะครับผมมาเห็นข่าวคราวนะครับ ที่วีรเทพป้อมพันธ์นะครับ นักเตะมิดฟิลด์ห้องเครื่องทีมชาติไทยของเรานะครับ ได้เปิดประมูลเสื้อทีมชาติไทยที่สวมลงแข่งขันในฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนปี สองพันยี่สิบสี่ ในรอบชิงชนะเลิศ ที่เจอกับเวียดนามนะครับ เพื่อช่วยเหลือนักฟุตซอลนะครับเดินสายที่ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นน้ำอกน้ำใจนะครับของ อ่าเรานะครับถึงแม้ว่าจะเป็นฟุตซอลก็ฟุตบอลด้วยกันนี่แหละครับวีรเทพป้อมพันธ์เองเขาก็เคยเล่นฟุตซอลเหมือนกัน ช่วยเหลือเพื่อน นะครับในในเส้นทาง อาชีพนักฟุตบอลนะครับก็ขอแสดงความเสียใจนะครับขอให้หายไวๆนะครับโดย อัปเดตนะครับอาการเมื่อวันที่สิบสามที่ผ่านมาเนี่ย ข่าวได้ลงว่าคุณทันนี่นะครับอาการดีขึ้นแต่เลือดออกยังเลือดออกที่ท้องนะครับเขามีอาการสะโพกหักนะครับฉีกขาด พี่ดุยนะครับ รอหมอดูกระดูกตรวจอีกทีนะครับพูดคุยได้เป็นปกตินะครับมีปัญหาในระบบสมองนะครับ พี่อ้นนะครับวันนี้กลับไป ผ่าเอ็นเข่าที่สมุทรปราการคือเขามีอาการ สะโพกฉีกแล้วก็หักนะครับ ติงลี่นะครับมีอาการตอบสนองดีขึ้นแต่ต้องรอพักฟื้นนะครับ ก็ร่วมกันเป็นกำลังใจให้นักฟุตซอลเดินสายทั้งสี่ท่านนะครับขอให้หายเร็วๆนะครับขอให้กลับมาเล่นได้อีก สำหรับที่ผ่านมานะครับ นักฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับ สุภวุฒิเถื่อนกลางก็ได้มอบเสื้อให้ผู้ชนะการประมูลเสื้อการแข่งขันทีมชาติไทยนะครับ ไปแล้วนะครับเป็นจำนวนเงิน สองหมื่นบาทนะครับโดยผู้ประมูลได้เนี่ยได้แก่ มาซารุซูชิบาร์นะครับสาขาจังหวัดระนองนะครับ ตรงนี้นะครับร่วมด้วยช่วยกันครับ การประมูลเสื้อทีมชาติไทยของวีรเทพป้อมพันธ์นะครับ ที่ใช้แข่งขันชิงแชมป์อาเซียนปี สองพันยี่สิบสี่ รอบชิงชนะเลิศกับเวียดนามเนี่ยเพจนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้นะครับถึงเย็นนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาครับ ใครสนใจอยากจะได้เสื้อของ วีรเทพป้อมพันธ์นะครับเข้าไปประมูลได้ครับเดี๋ยวผมผมแปะลิงก์ไว้นะครับเป็นเพจ Facebook นะครับ สำหรับนะครับนักฟุตบอลทีมชาติไทยของเรานะครับ ทีม ยู ยี่สิบ ที่กำลังจะลงสนามแข่งขันในฟุตบอลแชมป์ชาติเอเชียรอบสุดท้ายที่ประเทศจีนนะครับ ที่จะเริ่มขึ้นในแมตช์แรกวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่เราจะพบกับทีมชาติญี่ปุ่น และทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ทีมนี้นะครับอยู่ในสายที่ค่อนข้างจะแข็งมาก นะครับก็คือร่วมสายกับญี่ปุ่นเกาหลีแล้วก็ ทีมชาติซีเรีย โดยการแข่งขันชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียครั้งนี้นะครับ เขาจะเอาเพียงสองทีมผ่านเข้ารอบเข้าไปในรอบต่อไปนะครับ แต่ข้างบนเรานะครับมีทีมชาติญี่ปุ่น ทีมชาติเกาหลี แล้วก็ทีมชาติซีเรีย ซึ่งเป็นทีมที่แข็งแกร่งทั้งสิ้นครับในระดับเอเชีย ที่เราจะต้องเบียดให้เป็นหนึ่งในสองทีมที่เข้ารอบให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราจำเป็นจะต้องเหนือกว่าซีเรีย และเหนือกว่าทีมใดทีมหนึ่งระหว่างทีมชาติญี่ปุ่นและทีมชาติเกาหลีด้วย ถึงจะเข้ารอบไปได้นะครับสำหรับ ยู ยี่สิบ ปี ผ่านเข้ารอบไปได้ยังไม่พอครับ ถ้าเกิด เราหวังที่จะไป แข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายในรุ่น ยู ยี่สิบ ซึ่งจะจัดการแข่งขันขึ้นที่ประเทศชิลีระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เราจะต้องผ่านเข้าอีกรอบหนึ่งก็คือรอบรองชนะเลิศ เพราะว่าในการแข่งขันชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบสุดท้าย ในรุ่น ยู ยี่สิบ ปีที่ประเทศจีนในครั้งนี้นะครับ เขาจะเอาเพียง สี่ ทีมนะครับไปแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่ประเทศชิลี ดังนั้นนะครับจึงเป็นศึกหนัก เป้าหมายนะครับที่เราอยากจะไปฟุตบอลโลกรุ่น ยู ยี่สิบ ก็ค่อนข้างที่จะลำบาก ลำบากมากที่เราจะต้อง นะครับทุ่มเทในการเล่นอย่างถึงที่สุดเลยครับ และเราจะต้องร่วมกันเชียร์ให้ทีมชาติไทยชุดนี้ ประสบความสำเร็จ การไปฟุตบอลโลกในฟุตบอลรุ่นเยาวชนนี้นะครับ อยากจะกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่า การไปฟุตบอลโลกในฟุตบอลรุ่นเยาวชนเราต้องมองนะครับว่าเยาวชนไทยไม่ว่าจะเป็นรุ่น ยู สิบเจ็ด ยู ยี่สิบ ยู ยี่สิบสาม เนี่ย ต่างเป็นฟุตบอลในลักษณะที่อยู่ในระหว่างการพัฒนาครับ ถือว่าเป็นการพัฒนาในรุ่นเยาวชนของเรา ซึ่งแตกต่างจากทีมชาติไทยชุดชุดใหญ่นะครับ ทีมชาติไทยชุดใหญ่หรือช้างศึกชุดใหญ่ของเราเนี่ยไปฟุตบอลโลกนะครับ เพื่อเกียรติเพื่อศักดิ์ศรีของประเทศเรา เพื่อยกระดับมาตรฐานของฟุตบอลทั้งประเทศขึ้น นะครับ แต่การไปฟุตบอลโลกของนักฟุตบอลในรุ่น ยู สิบเจ็ด ยู ยี่สิบ หรือ ยู ยี่สิบสาม เนี่ย ถ้าผ่านเข้าไปได้เนี่ย มันจะเป็นการพัฒนา ฟุตบอลในลักษณะที่นักเตะเยาวชนของเราได้มีโอกาสได้ลงแข่งขันในเกมที่มีโอกาสเจอทีมชาติในระดับชั้นนำของโลกครับ จุดนี้เป็นจุดที่มีค่าอย่างยิ่งนะครับกับทีมเยาวชน เพราะว่านักเตะเยาวชนจำเป็นอย่างยิ่งครับ หนึ่งในข้อที่เจแปนเวย์กำหนดเลยว่านักเตะเยาวชนที่กำลังพัฒนาเนี่ย จำเป็นจะต้องลงแข่งขันสม่ำเสมอ แข่งขันกับทีมในระดับโลกหรือระดับท็อปของเอเชีย คือฝีเท้าดีๆเรามีโอกาสได้ลงเล่นด้วยจะเป็นประโยชน์กับเยาวชนเราอย่างสูงในพัฒนาการ จุดนี้นะครับเป็นจุดที่เป็นโอกาส เป็นโอกาสของนักเตะ ยู ยี่สิบ นะครับหรือว่า ยู สิบเจ็ด ยู ยี่สิบสาม ของเราเนี่ย จะต้องไขว่คว้ามาให้ได้ โอกาสถ้าเราไปแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเรามีโอกาสนะครับได้เจอทีมใหญ่ๆอย่างสเปน อังกฤษฝรั่งเศส บราซิล ชิลี หลายๆทีมครับ ที่อยู่ในระดับท็อปของโลกอ่ะ เรามีโอกาสได้ไปวัดฝีเท้าทั้งในเอเชียยุโรปแล้วก็อเมริกาใต้ ที่จะมีทีมชั้นยอดผ่านเข้ามา ให้เรามีโอกาสได้ลงสนามแข่งขันกับเขา และนักเตะในรุ่นเยาวชนของเราจะได้มีโอกาสไปซับบรรยากาศ ทัวร์นาเมนต์ระดับโลกครับ จุดนี้จะเป็นจุดสำคัญมันจะเป็นก้าวย่างพัฒนาการของเยาวชนของเราทำให้ ระหว่างการพัฒนาในระดับเยาวชนของเราเนี่ย จะเกิดมิติที่มีคุณค่าและทำให้เราพัฒนาขึ้นอย่างสูง ตรงนี้แหละครับ จึงเป็นสิ่งที่เราควรจะมองว่าตอนนี้นักเตะในรุ่นเยาวชนต่างๆของเราเนี่ย ไปแข่งขันในเอเชียนคัพ รอบสุดท้าย ซึ่งน่ายินดีนะครับว่าทีมชาติไทยของเราเป็นหนึ่งในสองเท่านั้นเองครับสองประเทศนะครับที่ผ่านเข้าไปในรอบนี้ได้ก็คือไทยกับอินโดนีเซียเท่านั้นครับ ในย่านอาเซียนของเรา ประเทศอื่นตกรอบนะครับ มันเป็นพัฒนาการที่เราควรจะเข้าใจนะครับว่าการไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายของเยาวชนเนี่ยสำคัญอย่างไร นะครับซึ่งมันแตกต่างจากฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายของทีมชุดใหญ่นะครับ จุดนี้เราต้องแยกให้ออกว่าเราจะดูฟุตบอลในรุ่นเยาวชนอย่างไร ให้กำลังใจกันอย่างไรนะครับ เหลือเวลาเพียงหนึ่งเดือนนะครับก็จะถึงทัวร์นาเมนต์สำคัญนี้แล้วนะครับในช่วงเดือนหน้า ทางเฮดโค้ชนะครับคือเอเมสันเปเรราได้วางโปรแกรม ในการอุ่นเครื่อง ในการฝึกซ้อมนะครับอย่างเข้มข้น วันที่ สิบหก ที่ผ่านมานะครับเราได้อุ่นเครื่องกับทีมราศีสไลยูไนเต็ด นะครับแล้วก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่จะถึงนี้นะครับทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ก็จะเดินทางไปอุ่นเครื่องที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับพบกับทีมชาติจีนที่เราจะไปเจอเขาที่บ้านเขานี่แหละ วันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมครับเก็บตัวที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแคมป์อำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการ วันที่ ยี่สิบห้า นะครับ อุ่นเครื่องพบกับทีมชาติอิรักนะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด ลงอุ่นเครื่องอีกครับพบกับทีมชาติกาตาร์ และวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบ กุมภาพันธ์เก็บตัวที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแคมป์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์เดินทางสู่เมือง เซินเจิ้นนะครับสหรัฐประชาชนจีนเพื่อเตรียมตัวแข่งขันฟุตบอลแชมป์แห่งชาติเอเชียรอบสุดท้ายนะครับ ก็ถือว่าเป็นเป็นการเตรียมตัวที่มีการอุ่นเครื่องหลายแมตช์ซึ่งจะเป็นประโยชน์ครับแน่นอนครับกับทีมชาติไทยเราแน่นอน การเสริมทีมต่างๆก็ค่อนข้างที่จะมีการเสริมทีม เข้ามาโดยเฉพาะนะครับนักเตะอย่างเอราวันกาดิเย่เนี่ยซึ่งเป็นสตาร์ ที่แฟนบอลชาวไทยเรารอคอยที่จะชมฝีเท้าเนี่ย บินมาจากฝรั่งเศสแน่นอนครับโดยจะบินไปสมทบที่เซินเจิ้นเลยนะครับ ในการลงแข่งขันนัดแรกพบกับทีมชาติญี่ปุ่น ตรงนี้นะครับเป็นเป็นจุดที่เราจะดู พัฒนาการของทีมชาติไทยเราในรุ่น ยู ยี่สิบ หลังจากที่ ได้ลงแข่งขันในฟุตบอลชิงแชมป์ชาติอาเซียนรุ่น ยู ยี่สิบ ปี ได้ตำแหน่งรองแชมป์นะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา แล้วก็เราลงสนามในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์ชาติเอเชียรอบคัดเลือก ที่จังหวัดบุรีรัมย์โดยผ่านเข้าเป็นอันดับสองนะครับรองจากทีมชาติอิรัก ถือว่ามีผลงานที่ดีมาตลอดครับและเราเป็นทีมที่ ถึงแม้ว่าจะยากนิดนึงนะสำหรับ ยู ยี่สิบ เพราะว่าเราไปอยู่ในสายที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่ง แต่อย่างไรก็ตามครับก็ยังต้องการกำลังใจจากแฟนบอลไทยทุกท่านเพื่อพัฒนาการของเยาวชนไทยในชุดนี้ ที่จะส่งต่อนะครับขึ้นมาอย่างรุ่น ยู ยี่สิบสาม และทีมชาติไทยชุดใหญ่ต่อไป ในทีมนี้นะครับ มีนักเตะที่น่าสนใจหลายคนนะที่ที่ผมทำมาแล้วในคลิปที่ผ่านมานะ ผมคิดว่านะเดี๋ยวเดี๋ยวผมคุยในคลิปต่อไปดีกว่านะครับเพราะว่า ผมจะคุยรายละเอียดเกี่ยวกับนักเตะ โดยละเอียดนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะ เราเสริมตัวผู้เล่นเข้ามาหลายตัวอย่าง จอห์นมิติเน่นเนี่ยเป็นอย่างไรเอราวันกาดิเย่เป็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็แผงหน้าเราก็มี ยศกรบุรพา และนายเจมส์สมาร์ทนะครับที่เพิ่มเข้ามาเนี่ย บวกกับเคแลนธารอนไรอันเนี่ยซึ่งเป็นนักเตะศูนย์หน้าทีมไทยชุด ยู ยี่สิบ ซึ่งสร้างผลงานดีมาตลอดเนี่ย จะเป็นอย่างไรบ้างในการแข่งขันนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันในในคลิปต่อไปครับ
ที่บอลไทยผ่านวิกฤตแฟนบอลอาณานิคมนิยมแต่เสีย เสียตะโกนกดด่าราคาขึ้นลงตามระบบกรรมอับกันจนเพีย ผ่านมาจนแสนไกลความชีวิไลผ่านใจบรรดาเฮียเฮียมองเห็นกันหรือยังว่าชิงชังว่าบอลไทยบอกกันทรงลามที่มองพังเพราะยังเล่นเป็นเทียมไร ไอเดียฟุตบอลไทยลุกลามกันไปจนเป็นปัญหาใหญ่ของเอเชียไม่มีอีกแล้วภาพบังตาฟุตบอลไทยพัฒนามาถึงจุดจะไม่กลับมาอ่อนเพลียจะเป็นเวคือหนทางก้าวหน้ามาถูกทางเราจะไปอย่างเทียมพัฒนาก้าวหน้าไปสู่ระดับท็อปแห่งเอเชีย
There is, there is no more grinding image. Thai football has developed to the point where it will not fail again. Japan raised the path. The fifth step is on the right track. We will go as a development team advancing to the top level of Asia.
ไม่กลับมาสู่จุดที่ล้มเหลวไม่เอาแล้วเรามีรอยยิ้มพิมพ์ใจในยุคใหม่ครอบครัวฟุตบอลไทยก็น่ากันต่อไปเราจะก้าวไปไกลไม่เหลวไหลหัวใจเรากลมเกลียว นี่ก็ผ่านมาแล้วหนึ่งปีบอลไทยผ่านไปเก็บแฟนบอลอาณานิคมนิยมได้เสียเสียตะโกนกดด่าราคาขึ้นลงตามระบบกำอับกันจนเพลีย ผ่านมาจนแสนไกลความชีวิไลผ่านใจบรรดาเฮียเฮียมองเห็นกันหรือยังหรือจริงช่างว่าบอลไทยบอกกันทรงลางที่มองพังเพราะยังเล็กกระเทียมไร ไอเดียวิกฤตฟุตบอลไทยลุกลามกันไปจนเป็นปัญหาใหญ่ของเอเชียไม่มีอีกแล้วภาพบังตาฟุตบอลไทยพัฒนามาถึงจุดจะไม่กลับมาอ่อนเพลียจะเป็นเวคือหนทางก้าวหน้ามาถูกทางเราจะไปอย่างเทียมพัฒนาก้าวหน้าไปสู่ระดับท็อปแห่งเอเชีย
There is, there is no more grinding image. Thai football has developed to the point where it will not fail again. Japan blazed the path. The fifth step is on the right track. We will go as a development team advancing to the top level of Asia.
ไม่กลับมาสู่จุดที่ล้มเหลวไม่เอาแล้วเรามีรอยยิ้มพิมพ์ใจในยุคใหม่ครอบครัวฟุตบอลไทยก็น่ากันต่อไปเราจะก้าวไปไกลไม่เหลวไหลหัวใจเรากลมเกลียว เกก็ผ่านมาแล้วหนึ่งปีสักราชฟุตบอลไทยก้าวสู่ยุคสมัยบอลไทยไปเอเชีย ลุ่มลุกคลุกคลานผ่านมานักเตะไทย